เตยกับการประเดิมไลฟ์สดในไอจีก็
<chuckles>
ก็โดนโดนซะแล้วอะไรโดนโดนที่จะ
ค่ะ ใช่มีแบบว่าโรคจิต
เราลบ
มีบางคนก็บอกว่าให้ ให้โชว์ boob หน่อย
อืม
บางคนก็บอกว่า เออ อะไรอย่างเงี้ย มีเยอะค่ะ บางคนก็ด่ามา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ตัวเราแอบตกใจไหมแบบลบเครื่องสำอางอยู่อะไรเงี้ยไลฟ์สดอะไรเงี้ยแล้วคนก็เข้ามาว่าเราอย่างเงี้ยเออ
ไอ้ตอนช่วงลบเครื่องสำอางไม่ค่อยเห็นเท่าไร แต่ว่าจะเห็นเป็นชาวต่างชาติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลัก ๆแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็มีแบบ วันแรกเลยอะก็จะมีมาแบบด่า ส่วนใหญ่ก็จะวันละ หนึ่ง หนึ่ง ข้อความ หนึ่ง คน อะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็
อืม
แล้วก็เราก็เลย report ไป อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่มันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะในพื้นที่ Instagram มันก็คน คนมันเยอะมากกว่าที่อื่น
เออ
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตัวลูกๆเราก็สั่งเลยแบบด่าเขากลับเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ ๆ ก็ดีค่ะ ก็ดี สนุกดี
อย่างข้อความแรงๆที่รู้สึกว่าแรงจนต้องแบบว่า report ไปนี่คือ
ใน ส เขาบอกว่า อะไรนะ อย่างเรื่องโชว์นมหน่อย อะไรอย่างเงี้ยให้โชว์
อ๋อ
เออ ให้เปิดนมหน่อย อะไรอย่างเงี้ย อืม เราจะซีเรียส
อืม
นอกจากว่าอะไรมันก็จะมีพวกแบบคอมเมนต์ว่าเราอะไรอย่างเงี้ยด้วย
กันตรงนั้นมากกว่า เออ บางทีก็เห็นไม่ค่อยทันหรอกค่ะ แต่ว่าเอาที่เห็นทัน ๆ ก็จะเป็น
เออ
จะเป็น เอ่อ คนดำหรือ หรือชาวต่างชาติ อะไรอย่างเงี้ย อืม มากกว่า
อืม
เออ นางยังไม่เห็นเลย มั้งคะ <laughs> นางก็ไลฟ์ของนางค่ะ
เออ ตัวเราแอบตกใจไหมแบบไลฟ์สดครั้งแรกก็ประเดิมแต่ละคนที่เข้ามาแบบดูอย่างอื่นของเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกค่ะ ก็คิดว่าธรรมดาอยู่แล้ว เรา เราก็เตรียม เตรียมพร้อมรับกับตรงนี้อยู่แล้ว เพราะว่าปกติเนี่ย ถ้า ถ้าไม่ใช่แบบมีไลฟ์ อย่างเงี้ย ก็จะมีในคอมเมนต์ที่ตอน ตอนยังไม่มีไลฟ์จากรูปต่าง
เออ
ๆ ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ก็ ก็ดีนะ แต่ว่ายังน้อย ส หนึ่ง คน บางวันก็ หนึ่ง คนก็โผล่มา เราก็ report เจอแฟนคลับด่าไปก็จบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่ส่วนใหญ่อะ ใบเตยว่าเรามองในแง่ดีดีกว่า มันทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยรู้จักความเป็นเรามากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคนเข้ามาฟอลโลว์เพิ่มขึ้นเยอะมาก
เออๆ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาแค่เข้ามาดู แล้วพอ เฮ้ย ตัดสินใจที่จะแบบ เออ ๆ ๆ ใบเตยก็น่ารักดี อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น กลายเป็นฟอลโลว์เรา หลังจากที่แค่ แค่มาดูเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราเราก็เลยมองในเรื่องดี
อืม
ๆ มากกว่า
ก็ไลฟ์ทุกวันเหมือนเดิม
จะไลฟ์อยู่เหรอคะ
ค่ะ ไลฟ์ ไลฟ์ค่ะ
เออ
ไลฟ์ เราก็ เราก็มองในส่วนดีอะเนาะเอาจริง ๆ แล้วไม่ค่อยได้
อืม
ได้ซีเรียสกับอะไรที่ไม่ดี เพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีการ report แล้วก็มีการบล็อกออกไปได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เห็นคนติดคนติดตามก็มีชาวต่างชาติเยอะเวลาเราคุยคุยภาษาอังกฤษด้วย
เยอะค่ะ ค่ะ ก็มีบ้าง คุยได้เท่าที่คุยก็บอกว่า <chuckles> Speak a little bit อะไรอย่างเงี้ย แบบ ส
เออ
ได้นิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ดีใจ เพราะว่าปกติเวลาเรา เรามีรูป ลงรูปใน Instagram เราไม่รู้หรอกว่ามีใครที่ฟอลเราบ้าง ไม่ว่าจะชาติไหน อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า เออ ก็เยอะดี เราก็โอเคค่ะ
แต่เหมือนเราค่อนข้างที่จะชอบเพราะว่าเพื่อนเพื่อนตามไอจีค่อนข้างจะเยอะเราก็เลยชอบไลฟ์ที่ในนั้นมากกว่าใช่เปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าในส่วนตัวใบเตย เฟซบุ๊กใบเตยจะเป็น Public ค่ะ เราเป็นไพรเวต มีเพื่อนแค่
อ๋อ
ร้อย คน อะไรอย่างงี้เพราะว่าหนูเพิ่งเล่นเป็น
อื ม
แล้วน้องลูกก็สมัครให้ เพิ่งสมัครให้ปีที่แล้วอะค่ะอืม
แต่ไม่มีใคร direct มาแบบไอ้นี่ไหมครับแบบขอแบบอะไรอย่างเงี้ย
มีนะมี
อ๋อมีเหรอ
มีทุกวันแหละ วันละ สองสาม ข้อความ เป็นคนดำหมดเลยค่ะใช่แต่
อ๋อก็ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่เราก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไร เราก็ decline ออก ไปค่ะ
อืม ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ?
มีอยู่ทุกวันเลยค่ะ วันละ หนึ่ง สอง สาม ข้อความ Fuck you บ้างอะไรบ้าง แบบเต็มไปหมดเลย
แต่ไม่ มันมันเกี่ยวกับที่เราไลฟ์เปล่าครับ หรือว่ามันเป็นตั้งแต่แรกแล้วที่เราเล่นไอจีหรือไง?
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เล่นไอจีแล้วมาตลอด
อ๋อ
ก็มีทุกวันค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติ บางทีเห็นรูปเราหวือหวาหน่อย อะไรอย่างเงี้ย Wanna fuck you Wanna need you อะไรอย่างเงี้ย
อา
ทุกวันค่ะ
เออ
อย่างนี้พี่แมนว่ายังไงบ้างคะมีแอบเป็นห่วงไหม
เออ
ได้เล่าให้เขาฟังไหม
เราไม่เคยเล่าให้ฟังเลยอะ เออ ยังไม่เคยได้เล่าค่ะ ก็ปกติเนาะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัว อะไรอย่างเงี้ย ใบเตยก็ เออ ก็ลืมเล่าให้ฟัง แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ เราไม่ได้ซีเรียสอะไร ไม่ได้ถึงเนื้อถึงตัวแบบจริงจัง เพราะว่าพอเราอ่านเราก็ decline ออก ไม่ได้ตอบกลับ ไม่ได้คอมเมนต์กลับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่มีตามติดถึงบ้านพวกต่างชาติ อะไรอย่างเงี้ย แบบคลั่งไคล้เราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ใบเตยว่าเขาก็คงอยู่ประเทศเขา คงไม่ได้รู้เรื่องบางคนก็ถามว่า
อ๋อ
Who are you เธอเป็นใคร อะไรอย่างงี้ก็มี
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ